เครื่องใช้ไฟฟ้าทีฟาล เซ็ปเป้บิวตี้ดริงค์
Six Pack Summer.
ก่อนที่เราจะคุยกับผู้ชายคนที่เกือบจะล้มทฤษฎีการออกกำลังกายของดิฉันบอกเลยนะคะว่ายังไงการออกกำลังกายมันก็เป็นประโยชน์ต่อคุณ มันยิ่งกว่ายารักษาโรคใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มกันด้วย2 นาทีนี่แหละค่ะ เชิญค่ะ2 นาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมวันนี้นะคะ นอนออกกำลังกายสบายจะตาย ก็นอนเล่นๆอยู่นะคะคุณ เนี่ย แต่เราสามารถออกกำลังกายได้ด้วยท่านี้นะคะ นอนปุ๊บ คุณชันเข่าขึ้นมาอย่างนี้ ชันเข่าขึ้นมา ขาแยกออกจากกัน ขาแยกออกจากกันปุ๊บ มือวางไว้ข้างๆ สบายๆค่ะคุณ พร้อมยังคะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้ว ยกก้นสะโพกขึ้นค่ะ ฮึบ นี่ แค่นี้ค่ะคุณ เกร็งเกร็งก้นไว้ เกร็งก้นไว้ เกร็งขาไว้ อย่างนี้ค่ะคุณ อย่าให้ซี่โครงแอนไปอย่างนี้ อันนี้ไม่เอาก็เยอะเกินไป เดี๋ยวมันก็จะปวดหลังนะคะคุณ อย่างนี้ ยกก้นกระสะโพกขึ้น ลองทำเลย แล้วตอนนี้คุณจะรู้เลยว่า โอ้โห ก้นของคุณเนี่ยกำลังเกร็งอยู่ ขาหลังคุณก็เกร็งอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านี้มันจะเป็นท่าที่แบบลดก้นกระมังของคุณ และเซลลูไลท์ขาหลังก็จะแตกเปรี้ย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 ทำไปนะคะ นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 อย่ากดคอนะ อย่ากดคอ มองขึ้นไปข้างบน 6 7 8 9 10 ค่อยๆลงค่ะ นะรู้สึกใช่ไหมรู้สึกแล้วทำเซต2กันเลยค่ะ มาเฮ้บเกร็งนะคะ บริเวณก้นนะคะ และขาหลังตรงนี้ค่ะ มันจะได้เลยค่ะ ทั้งก้นและขาหลังนะคะ มองขึ้นไปบนเพดานค่ะ และเริ่มนับ 1 2 3 6 7 8 9